เขาแล้ว <laughs> ก็เลยเปลี่ยนเป็นชาไงทีนี้
อ่านี่กำลังมื้อเช้าที่ Gede Homestay กำลังวิพากษ์วิจารณ์
ไอ้พวกขนมปังนี่เราสั่งมาเพิ่มไปแล้วนะ
กาแฟกับผมไง
เรื่อง อาหารที่สั่ง
ไม่ฉันฉันสั่งมาเพิ่ม
อร่อยอ่ะเออ
อ่า
เนี่ยเออ
นึกถึงแพนเค้กของถึงไม่ใช่อย่างนี้
แก้มเอาไหมล่ะขนมปัง
นึกถึงอาจจะมีความหนา
ขนมปังมี
อาจจะนึกถึงจะมี
เนยแก้ม
เออ นั่นแหละ
ตัว อุปกรณ์จิ้ม ไม่ใช่
เอาเพิ่มไหมขนมปังป้าจะสั่งให้กรอบ
กำลังวิพากษ์อยู่ สำหรับมื้อเช้าเนี่ยกิ๊กก็คือสั่งกาแฟแล้วก็บอกไม่ใช่
มันไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ผ่าน
ก็เปลี่ยน
โอเค
เป็นชาชาเสร็จแล้วยังต้อง
กำลังคิดเลย
special
น้ำตาลสองซอง
special
และที่สำคัญตอนนี้ยังขาดสมาชิกไปสองคือ
เอ๊ะ
ไอ้ตัวเล็ก
เข้าปากพอดีเลย
ไปขี้ ไอ้ตัวเล็กไปขี้ พ่อก็ต้องไปตาม ที่ถ่ายไว้อีกที นะ Gede Homestay เหมือนเดิม
อ้อยเอียงเข้ามาแบบเมื่อกี้อะอ้อยเอียงเข้ามา
แล้วช่วงเช้าเนี่ย หลังจากที่ไป dolphin tour แล้วก็
สองคนก็ได้
กลับมาอาบน้ำดูแล้วกัน
อะไรอะลุง
Lovina ทะเลสงบ
สวยอ่ะเสื้อ
สวยมาก
อิจฉาจังเลยอ่ะ
เก้าเก้าบาทตัวเอง เก้าเก้าตลาดนัด
พี่ทรายส่งมาหน่อย
สี
อาเฮีย
ต่างมันห้าร้อยได้ ก็นั่นแหละเอาใส่กันไป
เออเดี๋ยวก่อน กำลังวิดีโออยู่
อ่าโอเค
เออ เนี่ยมองเข้าไป
สวยเก้าเก้าบาทตลาดนัดบ้านหัว
จนสุดก็เป็นทาง
ตูมสบาย
ที่เราพักเราพักห้องซ้ายแรกสองห้อง
ก็เลยสบายไงก็นั่นแหละ
แล้วขวาหนึ่งห้องสามห้อง
แล้วไม่ต้องรีไม่ต้องมานั่งซักกัน
สามห้อง ต่อคืนเจ็ดแสนห้า
ไม่มีผ้าไม่มีอะไร
ตกคนละสองร้อยกว่าบาทนิดๆก็พอสุขหัวนอนได้ยังมีความสุข
กิติพงษ์น้ำผึ้งอ่ะ
ส่งไป